สวัสดีครับเพื่อนๆชาว S Mobile ทุกท่านครับเจอกันอีกแล้วกับแล้วนะครับวันนี้ก็มีโมเดลใหม่เข้ามาอีกแล้วนั่นคือนี่ฮะTecno Camon 16 นะฮะแต่เป็นตัว 16 ตัวธรรมดานะครับผมนะฮะก่อนจะเริ่มอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการพรีวิวโทรศัพท์ตัวนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับรักษาสุขภาพให้ดีนะครับช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะฮะก็อยากให้ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ระวังสุขภาพกันด้วยนะฮะออกจากบ้านก็ใส่แมสนะครับแล้วก็ save ร่างกายให้ดีนะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับโอเคเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับ Camon นะครับ16ตัวนี้นะครับก่อนที่จะเป็น ตัว16 พรีเมียมนะฮะแล้วก็เอาตัว Camon 16 ธรรมดาเนี่ยมาให้เป็นออเดิร์ฟกันเลยดีกว่านะครับมาบอกเล่า 90 ถึงตัว แบรนด์ Tecno กันเลยดีกว่านะฮะและอยากจะบอกเลยว่าพอแรกได้ไปศึกษาข้อมูลนะฮะอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับ แบรนด์นี้นะฮะก็เลย ต้องมาคิดใหม่ซะว่าจริงๆอ่ะ Tecno เนี่ยมันน่าจะเป็นในเรื่องของแบรนด์แม่ของ Infinix ด้วยซ้ำนะฮะอันนี้ก็คือด้วยความคิดของตัวแรกเองนะฮะก็แล้วแต่ใครจะไปจินตนาการเอาก็แล้วกันนะฮะแต่จากที่แรกเห็นข้อมูลมานะฮะโดยส่วนตัวที่เห็นนะครับรู้สึกว่า Camon นะครับก็จะมีอะไรหลายๆอย่างนะครับของ ในการพัฒนาของเขาเองนะฮะไม่ว่าจะเป็น developer ของเขาในการทำในเรื่องของกล้องนะฮะ คือทำเป็นแบบจริงจังเลยฮะเป็นล่ำเป็นสันนะฮะในการพัฒนากล้องนะฮะได้รับรางวัลหลายๆอย่างนะฮะในโซนของแอฟริกาเขานะฮะเยอะแยะมากมายเลยนะฮะจะสังเกตเห็นนะฮะเดี๋ยวแอดจะให้ดูนะฮะในเรื่องของกล้องของเขาเนี่ยเขาจะมีเขียน ตรงลายน้ำนะฮะเป็นตัวอักษรว่า TAIVOS นะฮะเรียกง่ายๆ TAIVOS นะฮะตัวย่อภาษาอังกฤษนะฮะก็ย่อมาจากTecno AI นะครับOptimization Solution นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือ ทีมพัฒนา Developer ของ แบรนด์นี้นะฮะก็คือแบรนด์ Tecno นะฮะก็คือพอเข้าไปศึกษาเห็นอะไรหลายๆอย่างที่แบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอ่ะมันคือแบบ Tecno นี่มันจะเป็นแบรนด์แม่ด้วยซ้ำไปนะฮะเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้มาเปิดตัวในโซนยุโรปด้วยซ้ำไม่ได้เปิดตัวในโซนเอเชียนะฮะเขาจะไปเป็นราชาอยู่ตรงโซนแอฟริกานั่นเองนะฮะในส่วนของแอฟริกาก็ ไม่กี่ประเทศเองที่เขาเปิดตัวนะฮะรู้สึกว่าจะเป็น 7-8 ประเทศนะฮะไนจีเรียนะฮะเป็นอะไรจ๋าๆเลยนะฮะตรงนั้นเขาเข้าไปทำตลาดตรงนั้นนั่นเองนะฮะเราจะเห็นได้ว่าโอเคละมันถึงแม้ว่า ถ้าในส่วนตัวคนไทยจะมองนะฮะหรือคนทั่วไปจะมองว่ามันก็คือแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ไต่เต้านะฮะแต่เป็นแบรนด์ไต่เต้าที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรทำอะไรแบบจริงจังมากนะฮะเป็นล่ำเป็นสันโดยเฉพาะในเรื่องของรอมกล้องนะฮะเขาจะได้รางวัลในเรื่องของการพัฒนา ในเรื่องของการถ่ายภาพ เขาเรียกไง ชน ปกติโซนนั้นจะเป็นโซนผิวดำใช่ไหมฮะเขาได้แชมป์ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของรอมกล้องที่เอาไว้ถ่ายภาพสำหรับคนที่มีโทนผิวสีประมาณนั้นนะโดยเฉพาะเลยนะครับนะฮะทั้งหมดเฉดรู้สึกว่าจะเป็น10เฉดสีฐานสีของเขานะที่เป็นสีดำนะฮะพูดกันแบบตรงๆนะฮะเขาได้รางวัลนะฮะแล้วก็ แน่นอนนะฮะได้ลองเจ้าตัว Camon ธรรมดาเนี่ยแล้วรู้สึกเลยว่าในเรื่องของ งานวิดีโองานถ่ายรูปนะฮะของเขาเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอะไรถึงแม้ว่าจะเป็นมือถือระดับ เขาเรียกว่าอะไรพูดกันตรงๆนะครับก็คือเป็นไต่เต้านะฮะแล้วก็เป็นมือถือที่แบบ low cost นั่นเองเป็นมือถือที่ประมาณเป็น entry นะครับแต่ จริงๆแล้วเนี่ยอาจสมมติตัวนี้มันอยู่ที่ราคา 4,000 นิดๆนะครับแต่แอคบอกได้เลยว่าถ้าเป็นบ้านเขาเนี่ยคิดว่ามันต้องราคาต่ำกว่านี้นะฮะน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าๆด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรค่าใช้จ่ายมันมี cost มีอะไรที่คนที่เอาเข้ามาเนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายที่จะเพิ่ม cost ตัวนั้นเข้าไปไอ้ก็เลยซื้อได้ประมาณ 4,000 นิดๆนะฮะแต่ตัว Camon 16 ธรรมดาตัวนี้นะฮะเช่นเดียวกันกับตัวที่ แอดอยากเอามาให้รีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูมากๆเลยก็คือ Camon 16 Premium นะฮะ Premium อะไรเนี่ยนะก็คือตัวนั้นน่ะมันจะเป็น เรือธงของเขาเลยของแบรนด์เขาเลยซึ่งเข้าไปอ่านในรายละเอียดนะฮะมีในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆที่เกี่ยวกับกล้องเกี่ยวกับ วิดีงานวิดีโอเนี่ยต่างๆมากมายนะฮะโดยเฉพาะ เทคโนโลยีที่เขาใส่มาเพื่อรองรับนะฮะ ความสามารถในการจับจ่ายของทวีปนั้นๆพูดกันตรงๆนะฮะซึ่งถ้าเป็นบ้านเขาเนี่ยอยู่มันก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 7,000 นิดๆแรกว่านะฮะก็คือถ้าแพงที่สุดเรือธงบ้านเขาก็อยู่ประมาณ 7,000 นิดๆแต่มาบ้านเราแอคคิดว่าน่าจะเหมือนกับ 08 ของแอคเองที่เคยเอามานี่เกือบหมื่นเลยนะฮะเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายนะก็พูดง่ายๆเขาส่งต่อมาอีกทีนะฮะก็เขาก็เอาทำกำไรไปกันอีกทีนึงนะฮะประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะแอครู้สึกเลยได้ว่าเจ้าตัว เทคโนนะฮะโดยเฉพาะหลายๆรุ่นนะฮะซึ่งถ้าไปดูจริงๆเนี่ยมันมีหลายรุ่นมากที่เราอ้าว Camon 12 ก็มี 15 ก็มีแบบเยอะแยะมากมายที่แบบเขาออกมาแล้วแต่เราไม่รู้กันนะฮะโดยเฉพาะตัวที่เป็นหน้าจอ AMOLED อะไรก็มีเยอะแยะนะฮะอย่างที่ เราบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่มี หน้าจอแบบ OLED มาบ้างจริงๆไม่ใช่นะฮะเขามีนะฮะแต่เพียงแต่ว่าเราไม่รู้นั่นเองนะฮะก็ เขาก็ฉีก ปีกย่อยของมือถือแบรนด์เขาต่างๆนานามากมายเหมือนกันนะฮะแต่โอเคเอามาเข้าเรื่องกันนะฮะสำหรับเจ้าตัวCamon 16 ตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวที่ถูกนะฮะแต่ถ้าใครเนี่ยที่แอลบอกได้เลยว่าถ้ามาเปรียบเทียบกับ Infinix บ้านเรานะฮะก็สูสีนะอยู่ที่ว่าไลฟ์สไตล์ใครจะไปใช้ตรงไหนแต่บอกได้เลยนะฮะฟังส่วนได้เลยว่าถ้าใครทำงานในช่วงถึงเย็นถึงกลางคืนนะครับเย็นถึงกลางคืนนะครับแล้วสามารถที่จะ เอาตัวนี้ไปใช้งานเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆเพราะว่าในเรื่องของ งานวิดีโอนะฮะลอมกล้องที่เขาพัฒนาในเรื่องของถ่ายในเรื่องตอนกลางคืนนะฮะดีมากๆเลยให้ความสว่างและให้ความเคลียร์ที่ชัดเจนมากๆเลยทีเดียวนะถึงแม้ว่า มันจะตามราคานะฮะกล้องมันจะอาจจะดูไม่คมอะไรต่างๆมากมายมันก็ดูเหมือนกับว่ากล้องมือถือราคาประมาณ 3-4 พันถ่ายดูพื้นๆแต่มันเป็นพื้นๆที่ว่ามันนำเขาเรียกว่าอะไรมันนำ ความที่เป็นพื้นๆของมือถือที่เรารู้จักกับไปไกลเลยทีเดียวนะฮะเมื่อเปรียบเทียบกันในระดับเดียวกันนะฮะเดี๋ยวก็แอลดูให้เพื่อนๆดูที่ภาพที่แอลโชว์ให้ดูก็แล้วกันนะครับตรงนั้นนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้ Camon นะครับ16 Premium นะฮะในงานวิดีโอและงานในเรื่องของรูปมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเค นี่คือภาพงานวิดีโอกล้องหลังนะครับของ Tecno Camon 16 นะฮะ อัดในความละเอียดที่ 2K นะครับ ก็ให้เพื่อนๆพิจารณากันเองนะครับว่ามันเป็นยังไง นะครับ ในเรื่องของการเดินนะเดินด้วยมือเดียวเลยนะครับ ตอนนี้แต่ว่า ต้องดูว่า shaking มันยังไงด้วยนะครับ ประมาณนี้ โฟกัสถือว่าโอเคเลย นะฮะ ย้อนแสงก็ถือว่ามี over นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ Dynamic Range ก็ ยังทำได้ไม่ดีนะครับ แต่ว่า เทียบกับราคา นะฮะได้ประมาณนี้ถือว่าพอใจ เนี่ยฮะถ้าจังหวะตรงๆก็จะมืดเลย แต่ถ้าออกห่างมานิดนะฮะก็ถือว่าทำได้ดี เนี่ยฮะประมาณนี้ Test วิดีโอ 4K นะครับของ Tecno Pro ไม่ใช่เด็ก Tecno Camon 16 นะครับ ก็ตัวนี้ใช้ในเรื่องของ วิดีโออัดที่ 2K นะครับ ก็ถือว่าราคานี้นะครับ แล้ว Tecno เนี่ยให้มา อัดวิดีโอกล้องหน้าได้ถึง 2K เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อพิจารณาของเพื่อนๆเลยทีเดียวนะครับ คุณภาพก็ถือว่าแบบไม่ขี้เหร่เลยนะครับ จากที่ ทำให้ดูอยู่ณตอนนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค ในเรื่องของวิดีโอกล้องหน้านะครับ ก็มีฟีเจอร์นะครับ หน้าชัดหลังเบลอ มาให้ด้วยนะครับ Camon 16 ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ก็ถือว่ามีฟีเจอร์นี้มาให้ด้วยก็เอาไปใช้ใน การถ่ายภาพนะฮะ ใครจะอัดไลฟ์ใครจะอัดคลิปนะฮะที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอก็สามารถทำได้นะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ราคานี้ให้มาประมาณนี้ถือว่าแบบให้เพื่อนๆไปพิจารณาเอาก็แล้วกันนะครับผม ก็มีด้วยนะครับสำหรับวิดีโอหน้าชัดหลังเบลอ โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะฮะก็เช่นเคยนะฮะถ้าอยากให้อเล็กมีรีวิวดีๆอย่างนี้นะฮะมีมือถือดีๆแปลกๆใหม่ๆนะฮะเข้ามาให้เพื่อนๆได้มี มือถือดีๆไว้ใช้กันมือถือถูกๆมือถือแปลกๆที่แบบเป็นอะไรที่แบบอินดี้อินดี้นะฮะจ๋าๆนะฮะก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอคชั่นได้นะครับเราจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะก็จะได้มีมือถือประมาณนี้เข้ามาให้เพื่อนๆได้ดูเป็นข้อมูลกันอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วก็ safe ในเรื่องของโควิดกันด้วยนะครับบ๊ายบายเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ